ถุงเท้าแม่ง คู่สั้นหายไปไหนวะบ้งเราเจอแล้ว คงมีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะ
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็6:40แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งเพื่อนโจ้เนี่ยไปโหลดกระเป๋าก่อนนะครับ เราก็ เดินตามไป นะครับ นี่ วันนี้ก็อยากใส่แมสด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยพาหยาไปเที่ยวมาหลายที่นะครับ แล้วก็เกิดความประทับใจเนี่ยก็เลยมีแรงบันดาลใจที่อยากให้หยาเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างๆมากขึ้นนะครับรวมทั้งทริปนี้ด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ พ่อแม่อย่างเราก็มีความกังวลนะครับ จากทริปที่แล้วสวนผึ้งเนี่ยทำเอาพ่อแม่เนี่ยหอบเลยนะครับ เพราะน้องเขาเนี่ยซนแล้วก็ไม่ค่อยฟังนะครับ จะวิ่งอย่างเดียวเลย ถามว่าเตรียมตัวเยอะไหมครั้งนี้ก็คิดว่าเยอะพอสมควรการขึ้นเครื่องบินนะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคแรกนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่อย่างเราเนี่ยต้องเจอและยิ่งเป็นครั้งแรกด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษ ความกังวลที่เรามีนะครับอันดับแรกเลยบนเครื่องบินเนี่ยย่าหยาเนี่ยอาจจะเสียงดังในทุกพื้นที่นะครับ แต่ว่าบนเครื่องบินเนี่ยเราไม่เคยนะครับ แล้วก็มีความกังวลมากๆด้วย เนื่องจากเป็นสถานที่แคบนะครับเวลาเสียงดังไปเนี่ยทำให้คนข้างๆเราเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่สบายใจได้นะ ฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ
กระเป๋าไว้นี่ไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยว
มึงมากินอ่ะพ่อกูบอกว่าไอ้เหี้ยไม่อร่อย
ร้านไหนวะ ร้านไหน อาเหลียงเหรอ
ที่มันบอกว่าชอบหมดอ่ะเหี้ยขึ้นป้ายอ่ะ หมดแล้วครับอ่ะ ไอ้เหี้ย
ร้านไหนวะ
ต่อเพิ่งจะเที่ยงไอ้เหี้ยหมดแล้ว
ร้านไหนร้านไหน
จำไม่ได้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยเส้นชัยพฤกษ์ใช่ไหมแล้วมันเลี้ยวเข้ามา
หัวโค้งอะนะ
เออ อะไรอ่ะ
เฮ้ยก็อร่อย
อร่อยไหมไม่อร่อยใช่ไหม
เออเหี้ยไม่ได้เรื่อง
มึงอย่าสั่งเนื้อรวมเว้ยต้องสั่งหัวใจ
อ๋อ โอ้ยเนี่ย
กูสั่งแต่หัวใจกับลูกชิ้นอย่างเดียวเพราะว่าเนื้อมันเหนียวเคี้ยวไม่ได้
เหรอ เออเออใช่ เออพ่อบอกว่าเนื้อโคตรเหนียวเนี่ยลูกพ่อปวดฟันอ่ะ ไปกินทีแรกแบบไม่เว้ยไปกินทีแรกอ่ะลงจอดรถอะไรเรียบร้อยแล้วเดินข้ามไปเว้ยแม่งก็ไม่บอกเว้ยกูก็ไปนั่งกับพ่ออ่ะแล้วก็แม่งเดินมารับออเดอร์บอกว่าหมดแล้วเฮีย
เออ
พ่อกูเดือดเลยแบบ อ้าว เลิกเลยอ่ะเฮียกินทีเดียวอ่ะ
เฮ้ยโจ้แต่ร้านนี้มันมีอาถรรพ์เว้ย
เหรอ
คือทุกคนที่ไปกินอ่ะไม่อร่อยหมดเลย
อ๋อเหรอ
สุดท้ายก็ไปซ้ำกันหมด
อ๋อเหรอ
เออลองเป็นรอบสองดิ
เฮียไม่ไปหรอก
แล้วแบบเดี๋ยวเย็นนี้จะมากินข้าวที่ร้านนั้นนะมันเปิดแค่วันนี้ไงพรุ่งนี้ไม่เปิด ก็เลยเออคือมันจะหยุดวันจันทร์หมด เลยต้องไปวันนี้ให้หมด ทุกอย่าง
อ๋อ เราก็ถึงพังงาแล้วนะครับ นี้อยู่ที่เมืองเก่านะครับ เมืองอะไรนะ เมืองแต่อะไรวะตะกั่วป่านะครับ เดี๋ยวเราไปกิน ขนมจีน ร้านแรกเลยนะครับ ชื่อร้านป้าหม่อมนะครับป้าหม่อม โอเค ไป
น้ำมัน มันยังไงคะมันยังไงใช่ไหม ไม่ตื่นให้หนูกินเลย
แกงเขียวหวานครับ แต่ผมยังไม่ลองกินนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเผ็ดนิดนึงนะครับ
เผ็ดเหรอ
มันมีพริกป่นปะ
ขอบคุณครับ
กินของพริกป่นไหม เขากินเผ็ดไง
ใส่น้ำปลา
บอกว่าเนี่ยมีปลาให้ด้วยอะ บอกปลากินกังอะไรอะ ต้องชิมหน่อยดิ
จริงจังแค่ไหนวะ
อยากรู้ว่ามันกรอบหรือเปล่า
ปลาจริงจังเหรอ
อืม อืม
อ๋อ
เอาละครับ
คือปลากรอบบ้านเราอะครับ
ปลากรอบบ้านเรา
ปลากรอบหรือเปล่า
ภาพปลากรอบ
เออภาพปลากรอบอะ
เดี๋ยวขึ้นภาพประกอบด้วยนะ
เออ
โอเค
คือปลากรอบบ้านเราอะ
ไม่เอานั่งไม่เอากินดีๆ
ไม่แต่อร่อยอะ มันเค็มๆหน่อยอะ
อร่อย
กินดีๆ
ลองชิมดิฮะ
มีอะไรบ้างในนั้นอะ
ดูดิพริกแห้งนะครับ
พริกแห้งเหรอ
นี่อันนี้น่าเป็นผงชูรสนี่น่าเป็นผงชูรส
ผงชูรสเหรอ
นี่น่าเป็นผงชูรส
ผงชูรส
ไม่ใช่น้ำตาล
ใช่เหรอวะ
ไม่อยาก เยอะไป
เยอะเยอะไปนิดนึงลูก
เอาลงมาเยอะไปเยอะไป แล้วใครจะกินกับหนูได้
Merry Christmas นะหนวดเต็มเลยเออซานตาคลอสนะซานตาคลอสอืม
เออ อันนี้ซอสอ่า
ใช้ได้นะครับชาไทยแต่แบบ ว่ามันต้องเข้มข้นกว่านี้หน่อย
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10นะครับผมสายชาไทยด้วยเอาไป7พอครับ ยัง ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะโกโก้ว่าไงโกโก้
ใส่โกโก้ซะด้วย
ใส่โกโก้ด้วย
5ค่ะ
5เลยเหรอ ทำไมคุณให้5
เข้มข้น
โอเคครับวันนี้เราก็มาร้านที่2ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ครับที่ชื่อร้านตอกนะครับถ้าใครมาไม่เจอก็ อย่าตกใจนะครับเพราะว่าชื่อร้านเขาก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นชื่อร้านอะไรโกปี ถั่วป่านะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับชื่อเก่าของเขาชื่อร้านตรอกโอเคครับ ถ้ามาไม่เจอก็คือร้านนี้แหละครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงEden Beach แล้วนะครับ เป็น เราพักที่นี่2คืนนะครับนี่คืนแรกของเรานะครับ ก็ที่นี่ก็ สวยสวยดีครับอากาศ กำลังดีเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันตอนเย็นนะครับเดี๋ยวแยกย้าย เก็บข้าวเก็บของแล้วก็พักผ่อนกันนะครับ แล้วเจอกันครับตอนเย็น
ครับ ชมพูกับเขียวครับ
บัวเขียวค่ะ
อุ้ยแอร์ตรงนู้นมีอะไรบ้างอ่ะ
ตรงนู้นน่ะเขาบอกว่าจะเป็นห้องอาหารมีประมาณ3ร้านมีพูลบาร์แล้วก็มีคาเฟ่ที่ดังๆที่คนชอบมาเช็คอินกัน
อืม คือพักที่นี่ก็คือจบเลย
โอ้ยไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะมันจะกินอะไรก็เนี่ย
กิ กินเที่ยวพักคาเฟ่
คาเฟ่มีคาเฟ่มีร้านอาหารมีพิซซ่ามีพูลบาร์แล้วก็มีร้านอาหารอีก3ร้าน โหถ้าเยอะขนาดนี้ไม่ต้องไปกินข้างนอกเลยค่ะ แล้วก็หนุนทะเลเห็นเปล่าทะเล ไปเดินทะเลได้เลย
เคยพาหยาขึ้นเครื่องบินอันนี้คือเหมือนเป็นด่านแรกของเราบททดสอบแรกของเราว่าเราอ่ะ
ใช่ มีความกังวลมากเลยนะกังวลแบบ
อ่า
เป็นอาทิตย์เลยอะ ว่าแบบย่าหยาจะขึ้นเครื่องบินแล้วเป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาทำได้ดีนะเขาไม่งองแงเลยไม่ร้องเลยแค่แบบง่วงนอนเฉยๆง่วงนอนตอนเครื่องบินลงก็มีแบบร้องตามประสาที่แบบเด็กง่วงนอนอะนิดหน่อยแล้วก็หลับ เขาทำได้ดีมากเลยไหนเจ้าตัวแสบ ทำอะไรอยู่เนี่ย
เราไปอ่านบทความหนึ่งมาก็คือ ถ้าอยากให้ลูกอ่ะอยู่ต้องหาของเล่นแบบชิ้นใหม่ๆอ่ะให้เขาเราอะกลัวตอนนี้ลูกจะร้องไงแล้วก็ไปรบกวนคนอื่น เราก็เลยซื้อของเล่นอ่ะให้น้องเขา กี่ชิ้นนะ
โห
3 ชิ้น
สามชิ้น
หูฟังอันนึงหูฟังแบบบีบได้อ่ะ
หูฟัง
แล้วก็กระดานเขียนเพราะตอนนี้น้องใกล้2 ขวบแล้วแล้วก็ลูกบิดแต่ลูกบิดเราแอบไว้ก่อนเราเก็บไว้ก่อน
คือวันเนี้ย อาหารเที่ยงเราอะเราก็คือจัดเป็นพวก ขนมจีนน้ำยาภาคใต้ไปแหละ แต่ว่าตอนเย็นเนี้ยเดี๋ยวเรา จะไปกินอาหารอิตาลีที่พังงากัน ก็กะว่าจะไปถ่ายภาพบรรยากาศที่ริมทะเลด้วยให้หยาได้ลองเดินลงทราย ก็จะมาเก็บ reaction ย่าหยาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นไงนะครับ ส่วนตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ เพื่อได้เก็บแรงไว้กินอาหารมื้อเย็นนะครับ แล้วเจอกันตอนเย็นครับผม บ๊ายบาย
ร่มรื่นมากครับ ผมอยากจะให้ดูทรายนะครับ ทรายที่นี่แบบ ละเอียดมาก ทรายสีขาวนะครับ แล้วก็ ที่นี่ส่วนมากเขาจะมีกิจกรรม activity หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น surfboard นะครับ แล้วก็มีบางส่วนเล่น surf skate ด้วยนะครับ น่ามามากครับที่นี่ เรียนเชิญนะครับ
สั่ง อยากชิมอันนี้บ้าง
อร่อยไหมโป้งอันเนี้ย
ขอให้ปรุงอะไรไม่
อะไรนะ
อร่อยอันนี้อร่อย
อารมณ์ดีเลย ไม่ต่ำกว่าตัวละ2ด้วยนะ งั้นเราต้องสั่ง2เลยอะ เมนูนี้เป็นเมนู recommend ของที่นี่ครับ เขาบอกว่า จานเดียวไม่พอครับ
ต้องสอง
ต้อง2ครับ เพราะว่า จานแรก6ต้องสั่งใหม่
จานแรกไม่เป็นไร
<laughs> โอ้โหมีกระเทียมเป็นดงเลย ดูตอนหั่นนะ
มึงต้องปราณีตขนาดนี้เลยเหรอวะ
จะมาดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับ
เลยนะเห็นตาเลยยิ้มเลยนะ
กาลิกมาฮะ
เนื้อไก่ กรอบนอกนุ่มในครับ
กรอบเหรอ
หนังกรอบนะ ไปได้
เที่ยวกับโจ้ไงบ้างนะ
อย่างนี้เลยค่ะ กินนอนถ่ายรูป นอนแล้วก็กิน <laughs> แต่จริงๆแบบเนี่ยชอบมากับเพื่อนมากกว่า
เพื่อนที่ไม่ใช่แฟน
เพื่อนอ่ะเพื่อนๆแบบแก๊งผู้หญิงอ่ะเพราะว่ามันจะแบบว่าวาง
เพื่อน อ๋อ
plan อะไรแบบเป๊ะๆๆอย่างงี้ใช่ป่ะแบบ กินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีแต่ร้านอร่อยอร่อย
โอ้ย ปวดเมื่อยไปหมด
เอออยากนวดใช่ไหม แต่นวดก็จะกลัวโควิดติดอ่ะกลัวติดโควิดเหมือนกันอ่ะ
อยากนวดมาก
ไม่กล้านอกจากเท้าอ่ะ
เออ
สวัสดีครับ ฝนตกงี้ลงแพได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มีเสื้อกันฝนให้ไหม
มีขายค่ะ
อ๋อมีไซส์เด็กไหมครับ
มีแบบ free size ค่ะ
อ๋อ free size ได้คนละเท่าไหร่อะครับ
แพใช่ไหมคะ มากี่ท่านจ๊ะ
ใช่ มาสี่เด็กหนึ่งครับ
สี่เด็กหนึ่งใช้แพสองลำค่ะลำละ500 บาทจ้ะ
ลำละ500 บาท
ถ้าคนท้องวันนี้ไม่แนะนำให้ลงอะค่ะ เพราะว่ากระแสน้ำมันจะเยอะกว่าทุกวัน
อ๋อแต่พอได้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้อากาศดีครับแต่เราก็ ว่าจะล่องแพกันนะครับวันนี้ สักครู่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะ
กิ่งลงไหม
ฮะ
ลงแพไหม
ลงได้ปะล่ะ
ไปนะ
ถ้าธรรมดาลงได้แต่ว่าถ้าท้องแบบแอลลงไม่ได้เพราะว่าเขาบอกมันไม่คุ้ม
นี่ก็ทองแอลเมื่อเช้าก็ดุมหลุดหนึ่งอัน
เขา
ฮัลโหล
ไป เดี๋ยวเราไป นั่งรถกันนะครับ โอ้เคไหม อะไรวะ โบราณที่พี่เขาอยู่เนี่ย หัว ก็คือน้ำมีทั้งปีนะ
ครับไม่แข็ง งานเล่นร้อยกว่านี้
หน้าแล้งน้อยกว่านี้หน่อย ที่นี่เคยแบบมีอุบัติเหตุอะไรป่ะพี่
ครับ
น้ำเรือจมอะไรอย่างเงี้ย เคยมีป่ะถ้าน้ำแรงก็จมได้ใช่ไหม
จบ นี่ผัดไข่พริก
อ่ะนะพริก
มันเลยพริก
ยังไงพี่
มันควัน
อย่างนี้ป่ะ ธรรมชาติที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับสังเกตว่าจะมีสัตว์เยอะแยะเลยเมื่อกี้เราก็เจองู ชื่องูอะไรโจ้เมื่อกี้ โจ้งูอะไรนะ
งู งูอะไรอะ
ดอกทองไงนะ
บองทอง
ดอกทอง
งูบอกทอง
อ๋อ
คือกัดแรงมาก เป็นงูป่านะครับ
งูป่าหายากนะครับ
หายาก
แต่หาง่ายๆในที่พังงา